ของหน่อยครับ
เฮ้ย
เบ็ดตกปลาเหรอ
ใช่
ดีครับ
เก็บใส่รถไหม
ไม่มีรถเก็บไม่ได้
ครับโอเคเจอกันครับ
แจ็คกี้ครับเขาให้พามาหาครับ
ว่าไงครับ ไม่เป็นไรครับ
อะไรนะ
เขาใส่กันแล้วนะ
98ครับคนสวย
เนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมไม่ควรเข้าไปยุ่งจริงๆเหรอเว้ย
เข้ามาตู้มาเข้ามาตู้มาขอกอดทีนึงได้ปะ
ความก็เหนียวจริง
ดูแลตัวเองด้วยครับ
อันนี้พี่เจ็บหรือเปล่าเนี่ยนั่นน่ะไอ้บื้อมาหาพี่นั่นน่ะ
กูเจ็บตั้งแต่เขาไปกันหน้า31แล้วว่ะบอลไอ้เหี้ย
ได้พี่ได้มันทำพี่ผมอย่างนี้ได้เลยเขาทำพี่ผม
แต่ร้องอย่างอื่นนะครับ แบบร้องเอออะไรเงี้ยได้อยู่ฮะร้องเออเอออะไรเงี้ย
อันนี้ฟอร์มแอคสาวอีกแล้ว
กูอะ
โอเค ยำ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 ยิ่งไม่ควรยุ่งเลย
อิจฉาไม่เป็นไรนะครับ
โนโน ติดได้ประกาศเลยสำหรับเลิฟ บุคคลอันตรายแจ็คกี้ JK ปัง
ไม่ต้องน้อยใจ
คนอยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
คือสิอดมาได้
ผู้หญิงทุกคนในแฟมพูดเหมือนเลิฟอะบุคคลอันตราย
ไม่ได้ หายไปไหนมาเท้าดิหายไปไหนมา
หายไปไหนมาล่ะครับ
ไม่ได้หายไปไหนครับ
มีแฟนยังครับถามที่หายไป
ที่หายไปนี่มีแฟนหรือยังครับ
มีแฟนแล้วครับ
เหรอครับ
เจ็บตรงเนี้ยตรงหัวใจตรงเนี้ย
เหี้ยผมไม่คนบายเฮิร์ตเลยว่ะ
เห็นหมูเห็นหมาก็เป็นหน้าเขา กูว่ากูคิดฮอดเขาไปเอาเหล่ามาบังจากลม อยากได้ยังที่มันคมคมมาราดใจบ่มา
รู้ว่าเสียงก็คงไม่ขอลองค่ะ
คืออีหยังที่มัน
กลัวกลัวกลัวใจกลัวกลัวกลัว ใจกลัวกลัวกลัว